สวัสดีครับผม วันนี้กลับมากับผม Saiber และเกม Pokemon Sword and Shield GBA นะครับผม เอาละผมมี part ที่แล้วน้องบอกว่าต้องเอา Rising Star ใส่ให้ตัวไหนก็ได้ ถึงจะกลายร่างนะต้องแต่ว่าต้องเป็นร่างสุดท้ายถึงจะกลายร่างไดแม็กได้ อ๋อ มันเป็นจังซีนี่เองนะฮะ เเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม แล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะเลยครับผมว่า อ่า ไออะไรนะ ไปต่อจากที่เนี่ย อย่างที่ part ที่ผมเล่นเล่นจบเนี่ย ไปต่อไม่ได้นะครับผม ไปต่อไม่ได้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะ อ่า ลองดูครับผมนะฮะ เฮ้ย มัน มันตามตรงนี้เหรอ หรือว่าน้องๆไปกันไม่เป็นครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับผม ไปต่อไม่ได้เหรอ ทำไมถึงไปต่อไม่ได้วะ เอาละครับผมนะ ผมจะไปต่อเลยนะฮะ เข้ายิมเลยนะครับผม อืม ไม่ให้เข้ายิมจริงด้วยครับ เขาก็เลยว่าแบบพี่ครับ ผมอยากดูไกด์ครับ ผมอยากรู้ว่าวิธีไปต่อไปยังไงครับ ไม่ต้องถามผมครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมลองเข้ามามั่วดูก่อนครับ ภาษาโปรตุเกสครับผม อ้าว Let's battle versus Pokemon Trainer นะครับผม Mighty เป็น rival ด้วยเหรอนะฮะ โอเคนะครับผม ตัวนี้ธาตุพิษครับผม Earthquake ครับ โอเค ส่วนตัวนี้ธาตุสายฟ้า Earthquake ครับ Power Whip เลยเมื่อกี้ Earthquake ครับ Earthquake ครับ อืม รอดแน่เราเนี่ย เลือดเหลือนิดเดียวครับ แต่ก็ชนะอยู่นะครับผม โอเค ภาษาโปรตุเกสครับผมไม่ต้องไปสนใจมันนะ ได้คาบูการ์ดนะผม มาทำอะไรครับ แล้วก็ Burn Heal หนึ่งอันครับผม ขอบคุณครับ อ่า ขึ้นไปข้างบนไม่มีอะไรนะครับผม น่าจะเข้าได้แล้วแหละ อ่า เข้าได้นะครับผม ฟึบ คุณตำรวจ อย่ามาฉีดน้ำใส่นะ ไม่ครับ คุณตำรวจไม่ฉีดน้ำผมนะ คุณตำรวจคนนี้ไม่ได้เป็น อ่า เอ้ย เด็กดิฟ อือหือ Earthquake ครับ โอเค ดิฟครับผม Earthquake ครับ Earthquake ครับ มาแบบนี้ทรงแบบนี้ดีเลยฮะ ผมจะได้ Earthquake รัวๆครับ ผมจะท้าสู้ให้หมดเลยครับ Earthquake ครับ Earthquake ครับผม ไอตัวนี้เนี่ยเป็นร่างสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองดูครับผม ใส่อันนี้ให้ครับ ใส่ Wishing Star ให้นะผม take มาครับ อ่า หรือว่าได้เฉพาะ Pokemon ตัวแรกของเราเท่านั้น ต้องลองครับ ไอตัวนี้มันเห็น gym leader ยังใช้เลยฮะ เฮ้ย Pokemon ป่าป่ะ เฮ้ย ได้แล้วว่ะ เฮ้ย ได้นะฮะ อ่า นี่ครับผมนะ Water Gun แล้วกันครับ โอ้โห ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ครับ อืม ต้องเป็นตัวที่มันสามารถ อ่า ได ไดเคียวแม็กได้ใช่ไหม เรียนค่า Confusion นะผม นี่แม็กโกรใช่ป่ะ อ่า ไม่เอาแล้วกันครับ มา Water Gun ครับ อือหือ เหมือนการพัฒนาร่างเมกาเลยนะฮะ วิธีครับ มอนป่าก็ใช้ได้ครับ อือหือ แกะร่างครับผม แล้วใช้ Water Gun ไปครับ โอเค ได้ท่า Headbutt มานะครับผม อ่า แทนท่า Quick Attack แล้วกันครับ อืม Max Geyser โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปฮิวกันก่อนนะครับผม โอเค ไปฮิวก่อนครับ แหมเลือดเหลือสี่แล้วเข้าไปดวลยิมนะผมมันก็กระไรอยู่นะฮะ ดีไม่ดีได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ย เพราะว่าการดวลอาจจะยังไม่จบนะผม รันก่อนฮะ เสีย skill โดยใช่ย่อยครับ อืม มันบอกว่าให้เราจับ Pokemon มาใช่ไหม ชัวร์เลยนะครับผม คือในภาคภาคหลักอะนะครับผม ในภาคหลักคือมันจะทำให้มันจะต้องให้เราเนี่ยจับ Pokemon มานะผมลองผมใช้ อ่าผมลอง ผมลองไอ้แปลแปลดูแล้วกันนะพยายามแปลแล้วกัน นี่เป็นภาษาโปรตุเกสนะครับผม อ่า เขาบอกว่าสวัสดีผู้ท้าชิงนะฮะในยิมนี้มีเสียงโห่ของมาลาวอก ร่างอาโรล่านะครับผม โอเค นะ คุณ ต้องจับ ตัวหนึ่งนะผม capture เห็นไหมครับ แล้วสามารถ ถึงจะสามารถผ่านไปได้ โอเค ประมาณนั้นนะฮะ นี่นี่แปลแล้วนะ นี่แปลแล้วนะฮะ แปลแบบมั่วๆซั่วๆนะฮะ อืม มันละวอกไอตัวนี้ใช่ไหม อ่า ผมใช้ล็อกทูมแล้วกันครับ ตายนะ ตัวอื่นที่มันแบบ อ่ะ แบบตัวนี้แล้วกันฮะ ลีซีดครับผม แล้วก็ Sleep Powder ครับ อ่า น่าจะจับได้ครับ Great Ball Sleep Powder ครับ ไม่โดนฮะ โอเค เสกให้หลับไปครับ แล้ว Great Ball ครับ เอ๊ะ ทำไมมันหลับแค่ turn เดียววะ Sleep Powder ครับ แดงแล้วเนี่ย ไม่โดนฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย เอาใหม่อีกทีนึงนะ โอเค Leech Seed ครับ Sleep Powder Poison Powder เออ ให้มันติดพิษไปเลย Great Ball Great Ball โอเค ได้แล้วครับผม มันละบล็อกจับแล้วนะฮะ โอเค ผ่านไหม ต้องเอาเข้าทีมมาด้วยใช่ไหม โอ้โห ทีมเต็มนะ โอเค อ๋อ สิ่งนี้นี่เองที่น้องๆว่าผ่านไม่ได้นะฮะ ก็คือไม่ได้เล่นเกมภาคหลักก็เลยไม่รู้นะครับผมว่าให้เขาทำอะไรนะฮะผม <coughs> มันเป็นจังซีนี่เองนะฮะ แล้วก็อ่านไม่ออกด้วยก็เลยไม่รู้นะครับผม item store ของผมมี potion ขวดหนึ่งเอามาด้วยแล้วกัน <laughs> โอเค วินดอดีโพสตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งไปเก็บ อ่า ยิมไฟเอาตัวนี้ไปเก็บแล้วกันครับ แล้วมันละวอกมาครับผม อ่ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว อ่าครับ ตายครับ Water Gun ฮะ สวัสดีครับ เอามาแล้วนะ เฮ้ย มี item ติดมาด้วยเหรอ item อะไรวะ มันละวอกคีย์การ์ดอ๋อ เอา item ออกมา โอเค อ๋อ เข้าใจแล้ว เอา item ที่ติดของเจ้าตัวไอ้นี้นะครับผม ไหนมันอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงคีย์การ์ดนะครับผม อ่า ผ่านละ โอ้โห กระจอก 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 เออ ความมั่วของผมนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผม เอ้า ว่าไงล่ะ เออ คู่ต่อสู้นะ ภาษาโปรตุเกสของเรา นะครับผม ฉะนั้นนี่สามมาแล้วสิ นะครับผม ใช่ครับ เอาละ ตอนนี้เนี่ยผมจะสู้กับลุงต่อเลยนะ ปล่อยให้เด็กๆไม่ผ่านมาเยอะเลย Let's battle versus ลุงคาบู หน้าหน้าจะหลอนๆหน่อยฮะ ปล่อยให้เด็กๆไม่ผ่าน เพราะ puzzle ของลุงนั่นแหละ อ้าว ออกมา เรานะครับผมจะใช้ท่า นี่เลย แม็กไกเซอร์ฮะ จงพัฒนาบ้าง นะครับ จงแบกความหวังหมู่บ้านเอาไว้ เพื่อเด็กๆที่เข้ามาดูและผ่านไม่ได้ พัฒนาร่างนะครับผมไดนาแม็กครับผมโดน Quick Attack ก่อนเลย Not Worry Effect แม็กไกเซอร์ หายซะ เรียบร้อยครับผม one hit เค โอ ครับ โอเค ต่อไปครับผม กระดาษวินดี้ วินดี้ นะ Intimidate ครับผม รับไปครับผม แม็กไกเซอร์ อือหือ โอเค มาต่อครับ กินกิก้าแม็กครับผม นะหนอนยะหนอนตัวแบนนะ แม็กไกเซอร์ครับ อือหือไม่ใช่ดิพยาตัวแบนนะ เรียบร้อย ไม่ตายว่ะ ใช้ใช้ coin เพิ่ม attack แล้วก็ Super Potion ครับ รับไปนะครับผม แม็กไกเซอร์ Max Coin อย่างงี้ อือหือ อ้าว เติมอีกไหม แม็กไกเซอร์ เวลเยอะกว่า เวลเยอะกว่า อืม นะเก็บเวลมาแล้วนะ รอดูแล้วฮะ โอเค เรียบร้อย Thunder Blade นะ ขอบคุณครับ ได้มาแล้วครับ ผ่านยิมแล้ว โอ้โห นี่คือแบบผมรีบ ผมรีบลงเลยนะครับผม ได้ ที เอ็ม อ่า มาด้วยครับ Max Flare ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นชื่อแวบๆ ที เอ็ม Case นี่ครับ Max Flare นะครับผม ของดีนะฮะ ใส่ให้กับ Pokemon ของเราครับ แทนท่า Fire Spin นะครับผม โอเค ได้เรียน Max Flare ไปครับ ไปละ ไม่อยู่ละ จากนี้ไปไหนต่อวะ <laughs> จากนี้ไปไหนต่อวะ ที่หายละ ผมก็จำไม่ได้ เราต้องฟลายไปเมือง ใช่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  มันมีทางหนึ่งที่เราไปไม่ได้นะครับผม ถนนหมายเลขสามก่อนนะ อ่า เราไปที่นกบินกันก่อนครับ นี่ฮะ บินไปถึงตรงนี้ครับ เมืองน้ำนะครับผม เมืองที่มียิมน้ำอยู่ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีถ้ำ ไม่ได้นี่ ไม่ใช่นี่ เมืองของไมโล อ่ะ เราลองไปดูก่อนฮะ เมืองของไมโล อ่า เมืองนี้แล้วกันฮะ นี่ครับ เมืองของไมโลนะครับผม ที่เป็นยิมแรกนะ ผมมาที่นี่ครับผม แล้วก็จะมียิมอยู่ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วก็จะเลี้ยว เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไปทางไหนต่อวะ ทุกคนคิดว่าไปทางไหนต่อครับ ฮิวก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ จังหวะนี้ อืม ผมกลับไปดูคลิปของตัวเองนะผมนะฮะ ใน อ่า ในภาค Pokemon Sword and Shield เนาะ <laughs> นะฮะ เราต้องไปที่ Wild Area นะครับผม ซึ่ง Wild Area เนี่ย อ่า เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ทางไหนวะ ของเมืองนี้ มันเป็น Wild Area มันดูแมปไม่ได้เหรอครับเนี่ย ดู Town Map ก่อนนะ เออ นี่ไง Town Map ครับ ตอนนี้ Town Map โอ้โห ดูไม่รู้เรื่องเลยฮะ ดูไม่รู้เรื่องครับ งงฮะ มันมีอยู่แค่นี้เหรอวะ ต้องไปที่ Wild Area Wild Area มัน อีกที่หนึ่งเหรอใช่เหรอ เนี่ยอันนี้คือ Wild Area ครับอ้าวว่าไงฮอปฮอปมารอที่นี่จริงๆด้วยครับ อ๋อครับโอเคครับ เราจะต้องไปที่เมืองแฮมล็อกครับผมโอเค ขอบคุณครับอ๋อมันคือ Wild Area เดียวกันจริงๆด้วยครับ ว่าไงจะไฟใช่ไหม โอเคครับมันเหมือนภาค Sword and Shield จริงๆด้วยครับ อ่า ถือว่าทำมาได้ดีครับ โอเคไปครับ แฮมล็อกไปทางนี้ใช่ไหม มีแต่บอลลูนเพียบเลยป่ะ โอเคล็อกทูมครับ แล้วเราเปลี่ยนตัวมาเก็บครับ ให้เราลาบูทมันยังกลายร่างไม่ได้ไม่ต้องเอาเอาหินใส่นะครับผม โลคอนครับผม อาเฮดบัตครับ ตึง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  โอเค Max Flare Ember Ember โอ้โหครึ่งหลอดเลยนะฮะ ไปเรียนท่าเคาน์เตอร์นะครับผม ไม่เอาครับ หืม อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ Pokemon เทรนเนอร์เรด ส่งอันดูโนมานะฮะ เมกาด้วยครับผม Max Flare Max Strike นะครับผมใช้ท่าประเภท Max ได้เหรอ Max Flare โอเค มา กายร่างเมกานะครับผม ไม่ใช่ดิกายร่างไดนาแม็กครับ อ่า Max เออ Earthquake Max Strike นะครับผม Earthquake ครับ โอเค อะไรอ่ะใครอ่ะมาจากไหนอ่ะ เอ้า อะไรวะ มันท้าสู้เรื่อยๆเลยเหรอ เอออะไรของมันวะ ชิบหายละ อะไรวะเนี่ย มันไล่เรากลับหรือยังไงครับ Thunderbolt ฮะ Thunderbolt ฮะ Full Restore อันหนึ่ง อ๋อ อะไรวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เออ ฉันไม่เข้าใจ อะ โอเค ดูชาบูนะครับผม เฮ้ย มีคนขวางวะ ผมเห็นรูชาบูเมื่อกี้น่าจับมากเลยครับ อยากกินชาบูฮะ รูชาบู อยากได้ อยากได้รูชาบูครับ ตัวนี้ไม่เอาฮะ อ้าว โอเค ไปครับ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นรูชาบูแวบๆอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ มันต้องได้สิครับ จังหวะนี้ อารันก่อนแล้วกันฮะ สวัสดีครับ ทีมเยียว อ้าว ทีมเยียว ขวางเฉยเลยฮะ ล็อกพุ่ม เอ๊ะ ไหนๆก็มาทางนี้แล้วครับผม ขอฮิวกันก่อนแล้วกันฮะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนม่อนกันก่อนครับผม อ่า item store ไม่ใช่นะฮะ ดีโพสเอาไอ้นี่ออกนะครับผม โอเค ลาบูน เอาไว้ก่อนนะ โอเค ทางนี้ ขึ้นไปข้างบน เมื่อกี้เกือบไปถึงแล้วครับ ไม่รู้ว่าเจออะไรนะครับผม เนี่ยวิ่งแถวเนี้ย เออ แล้วก็เจอใครไม่รู้ดักนะ ร้านน้ำ โอ้ แม็กแฟร์ แม็ก แม็กแฟร์ แล้วไงอ่ะ เออ มันมีพวกนี้ดักไม่อยู่นี่ว่า ลองอ่านดูก่อนครับ อ่า จงออกมา นะ Google แปลภาษา นะครับ ซัมผมซัมมอนมาละ ทีมตะโกน ทีม ทีมเยียว นะครับผม จะไม่ปล่อยให้คุณ นะ ปล่อยมันไป อะไรวะ ไม่รู้นะฮะ Google แปลได้แค่นี้ฮะ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น เจอรูชาบูแล้วครับผม เอมเบอร์ ดีเทคว่ะ เอมเบอร์ครับ โอเค เกรดบอล เรียบร้อยครับผมได้รูชาบูเข้ามานำปาร์ตี้แล้วครับ อืม แต่ว่าทางนี้ไม่ใช่นะผม อาจจะต้องไปอีกทางหนึ่ง สวัสดีครับ อืม ก็ฮอปบอกว่าให้ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เฮ้ย นกมาติบัตนะผม แม็กแฟร์ฮะ แม็กแฟร์ครับ แม็กแฟร์ครับ เฮ้ย ตัวนี้พัฒนาร่างแล้วป่ะ กายร่างสองครับ ไอ้ไข่อ่ะ เออ ไข่มันจะยังไม่พัฒนาร่างครับผม เราต้องไปหาหินไฟให้ครับผม หิน เอ้ย หินพืชให้ครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮอปบอกว่าให้ไปข้างบนไม่ใช่เหรอครับ นี่ป่ะ ไซดอน ไซดอน รันแล้วกันฮะ โอเค รันครับ เฮ้ย มีถ้ำด้วยป่ะ เราเข้าไปถ้ำในถ้ำดู อุ้ย มีทีมเยียวด้วย อุ้ย อะไรกันเนี่ย ถ้ำนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย นะ เตะสองครั้ง เตะสองครั้ง เรียบร้อยเนี่ย เฮ้ย เฮดบัต อันนี้ก่อนละมานาเป็นกราเบียนนี่ โอเค เรียบร้อยนะครับผม จับได้แล้วครับ ฟุคามารุนะครับผม อืม ดีเลยฮะ อารอนนะครับผม double kick ครับ อืม อืม อ่า เอมเบอร์ครับ เรดบอล โอเค ทีมเดียว อู้ ทุกคนดูเลเวลนี้สิครับ โคตรขี้โกงฮะ ไม่ได้เลยครับ เวลเจ็ดสิบนะผมท่านผู้ชม แม่งขี้โกงฮะ ขี้โกงครับผม เฮ้ย ไดนาแม็ก แม็กไกเซอร์ อือหือ กีกาเดนฮะ โอ้ ขี้โกงอ่ะ มีเปลี่ยนม่อนหนีด้วยอ่ะ คอตตันสปอร์ double kick มันเวลเจ็ดสิบอ่ะ ขี้โกงว่ะ โอเคนะ พ่อ พ่อ พ่อเต้น โอ้โห เรียบร้อยฮะ กลับเมืองครับผม <laughs> โอเคนะผม เอาเดี๋ยว part นี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผม part หน้าเราก็ลุยกันต่อนะผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม